ทาวน์โฮมพร้อมอยู่ใจกลาง 304 ที่มีต้นไม้สีเขียวลายล้อมมองไปทางไหนก็สดชื่นตาสุดๆ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ มายกรีน at บุยายใบกับอีกหนึ่งโครงการที่เรียกได้ว่าบรรยากาศดีเงียบสงบมีความเป็นส่วนตัวพร้อมกับฟังก์ชัน
มา
2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์จัดเต็มทุกเดินเข้ามาด้านหน้าบ้านเนี่ยสามารถจอดรถขนาดใหญ่ได้
ห้อง
1 คันแบบสบายๆทางโครงการเนี่ยเขายังมีพื้นที่เหลือไว้ให้เราจัดสวนเล็ก
แล้ว
ๆ ด้านหน้าบ้านได้อีกด้วยห้องโถงของบ้านหลังนี้บอกเลยว่าเดินเข้าไปเนี่ยไม่ได้คับแคบเลยค่ะเขาจัดสัดส่วนมาได้อย่างลงตัวทางโครงการเนี่ยเขามีการตกแต่งบ้านเอาไว้ให้เราใช้เป็นไอเดียในการตกแต่งบ้านของเราได้อีกด้วย
ค่ะ ว่า
ไปดูห้องแรกกับห้อง master bedroom ขนาดใหญ่สามารถวางเตียงขนาด king size ได้อย่างสบายๆนี่เรียกได้ว่ากว้างขวางลงตัวกันสุดๆเลยห้องน้ำเนี่ยก็แบ่งพื้นที่โซนแห้งและโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยแล้วหนึ่งห้องก็กว้างไม่แพ้กันสามารถทำเป็นห้องลูกๆ
ห้อง ค่ะ อีก
หรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ แล้วยังใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกรอบด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาด 304 พลาซ่าบิ๊กซีศรีมหาโพธิ์โลตัสคลองหลังคม
นิ
304 ไทยวัสดุโรงพยาบาลเกษมราษฎร์หรือแม้แต่กระทั่งโรงพยาบาลจุฬารัตน์304 ทางโครงการเนี่ยมีบริการยื่นกู้ให้ครบวงจรไม่มีค่าใช้จ่ายนอนรอเฉยๆก็รอโอนบ้านมายกรีนได้เลยสำนักงานขายเนี่ยเปิดบริการทุกวันนะคะ
สับ
ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าไปจนถึง 6 โมงเย็นบ้านดีทำเลศักยภาพต้องมาที่มายกรีน
บ้าน
at บุยายใบนะคะ